ว่าเป็นของสกปรกสำหรับในด้านชาลโลกีองค์สมเด็จพระจินสัสสีให้พิจรารณาโชคขนะคือหมายถึงว่าขนาที่จะรวบรวมกำลังใจให้ทรงอารมณ์เป็นสมาธิพิจรารณาข่มใจไว้ว่า,วาจะไม่ยอมเป็นท่าของกามารมณ์ จะไม่ยอมให้อารมณ์ของกามมารมณ์เปียมนาดเหนียวใจทั้งหมดและข่มใจทรงจิตให้ทรงตัวที่จรนาตันดผมขนเล็บฟันหนังเนื้อตัดไตใส่ปอดอาหารใหม่อาหารเก่าอุจาระปัสสาวะว่าเป็นของสสขโสบลกโสโครก อารมณ์ในขั้นนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นไปได้ไม่มากจะสามารถพิจรารณาเห็นตามความเป็นจริงได้เพียงชั่วระยะตั้งสองสามนาทีต่อหนึ่งวาระก็มีประโยชน์ทั้งนี้ก็เพราะว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงบีบบังคับไม่ทรงเร่งรัด ให้ทรงปฏิบัติเป็นมัฌิมาปฏิปฏาทาคำว่ามัจิมาปฏิปทาหมายถึงว่าทำแบบสบายๆก,กลางๆไม่ขี้เกียจเกินไปไม่ขยันเกินไปการเคร่งเครียดเกินไปเป็นการทำลายอารมณ์ของตัวเองให้เกิดความหุ่นง,งานพุ่งส่านมีความลำบากมารมร์เครียดเกิดขึ้นเป็นปัจจัยให้เป็นโรคประสาท แลวถ้าว่าจะมีการเกลียกล้าเกินไปก็ใช้ไม่ได้เอาดีไม่ได้พยายามรักษาอาหารอารมใจสบายสบายทั้งนี้ก็เพราะว่าอารมณ์ใจของคนทั้งหมดที่เกิดมาในโลกนี้ยังหมกมุ่นอยู่ในกามารมณ์คือในราคะจริตจิตพอใจในความสวยสดงดงาม ซึ่งเป็นของตรงกันข้ามกับความเป็นจริงมารับนับเป็นหลายหลายอสงไขยกับสะสมมานานสิ่งสกปรกที่สะสมมานานอยู่ๆก็จะมาล้างให้หมดไปภายในพริบตาเดียวย่อมเป็นไปไม่ได้เหมือนกับแท่งเหล็กใหญ่ปล่อยสนิมเกาะมาเป็นแสนปี อยู่ๆก็จะมาเคาะหนึ่งทีสองทีให้สนิมหมดอันนี้เป็นไปไม่ได้เพราะเั้นของสนิมมันหนามาดัิงนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงบอกทงตงตัดว่าให้ค่อยๆทำค่อยๆค,ค,คิดแต่ว่าคิดไม่หยุดพิจารณาไม่หยุดใช้เวลาใกล้คลวรไม่หยุดเวลาพิจารณาก็ใช้ปัญญาให้ถึงความเป็นจริง ดึงลิ้นออกมาดูว่าลิ้นสกปรกหรือสะอาดเวลาถ่ายอุจาระออกมาก็พิจารณาดูว่าอุจาระสกปรกหรือสะอาดถ่ายปัสสาวะออกมาก็พิจารณาดูว่าปัสสาวาสะสกปรกหรือสะอาดน้ำเลือดน้ำเหลือนลงน้ำหนองหลั่งไหลออกมาก็พิจารณาดูว่าน้ำเลือดน้ำเหลือนลงน้ำหนองสกปรกหรือสะอาด <c oughs> อาหารที่กําลังบริโภคอยู่เคี้ยวเคี้ยวเวลาที่จะบริโภคคนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้พิจารณาเป็นอาหารหรปฏิกละสัญญาไม่จะมีความรู้สึกว่าอาหารนี่มีรสอร่อยอาหารนี่มีสีสวยอาหารนี่มีกลิ่นดีมีความเรียบร้อยเป็นกรณีพิเศษมีความพอใจ ถ้าคิดว่าอาหารได้เล็กน้อยที่ละเอียดพอสมควรก็พูนออกมาพวนออกมาหลายหลายคราวแล้วกลับบริโภคเข้าไปใหม่อาตมาคิดว่าหาคนทำได้ยากทั้งนี้เพออราะอะไรก็เพราะว่าทุกคนก็จะพาเกเห็นว่าอาหารนี่มันสกปรกเสียแล้วนี่การพิจารณาเห็นว่าสภาวะสกปรก ไม่ร่างกายของตนมีความสําคัญเพราะเห็นว่าร่างกายของตนเองมีความสปกปรกก็พิจารณาเห็นร่างกายของบุคคลอื่นที่เราต้องการมีความสกปรกได้มีเรื่องไรเรื่องซึ่งอาตมาจะไม่ขอถวายพระพอในทรงทราบเพราะว่าพระมหาบพิตรก็ทรงทราบดีแล้วเพราะว่ามีพระราชจริยาวัด ความสามารถในด้านนี้เป็นกรณีพิเศษสามารถทรงวินิจฉัยละเอียดจริงไปกว่าน,นี้ถ้าจะกล่าวไปก็ยาวความกล่าวออกมาเพียงเท่านี้ก็เข้าใจว่าพระมหาบมพิตรทรงทราบได้ตลอดว่าการพิจารณาจิตในด้านอสุภกรรมฐานกับกายกตานุสติไม่ได้วางที่ทรงชานโลกทีที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าเป็นปุถุชน ในตอนนี้เพียงแค่แค่ใช้อารมณ์ระง,งับชั่วคราวเท่านั้นเื่าการระง,งับชั่วคราวชั่วขณะหนึ่งครั้งแล้วสองสามนาทีก็ตามถ้าทำไปบ่อยๆอ,อารมณ์จิตก็จะเกิดความชินเหมือนกับคนเรียนหนังสือเรียนวันแรกตัวกอก็อ่านไม่ได้จําไม่ได้เขียนไม่ได้ถ้าเรียนนานๆไป ความเคยชินปรากฏก็สามารถทำอะไรได้ทุกอย่างในหลักวิชาความรู้ในการเจริญพระกรรมฐานในด้านสุภสัญญยาก็เช่นเดียวกันใน <c oughs> การปราบราคะจริตก็เช่นเดียวกันค่อยๆทำไปครั้งละเล็กครั้งละน้อยหนักเข้าหนักเข้าจิตก็สามารถจะคุมเวลาได้สักครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง คุมอารมณ์ให้จิตไม่เข้าไปยุ่งกับการมารมณด้วยประการทั้งปวงทั้งบุคคลทั้งสัตว์และวัตถุคำว่าการมารมอารมณ์ประกอบบริการคำว่าการแปลว่าความใครอยากจะได้เข้ามาไม่ใช่หมายความทั้งว่าร่วมรักในระหว่างเพศเสมอไปการตีปัญหาความหมายเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญคนนองไหล ที่ไม่เข้าใจก็มักจะคิดว่าราคะจริตต้องเป็นเรื่องของเพศระหว่างเพศเสมอไปความจริงไม่ใช่อย่างนั้นแม้แต่ความพอใจในความสวยสดงดงามของวัตถุพอใจในความเรียบร้อยของเครื่องแต่งกายพอใจในความเรียบร้อยความสะอาดของพื้นที่อะไรก็ดีอย่างนี้จัดว่าเป็นราคาจริตหมด สำหรับรมาหาบพิตรอาตมาทราบว่าถวายพระพรมาเพียงเท่านี้พอเข้าพระไทยดีมากกพมีพระสติปัญญาเฉียบแหลมเป็นกรณีพิเศษแต่คนอื่นอาจจะมีความไม่เข้าใจว่าทำไมนะคนแต่งตัวให้เรียบร้อยจริงมีราคะจริตจัดวันให้สะอาดทำไมจะเรียกว่าราคะจริต จัดความเรียบร้อยของพื้นที่และจริยาธรรมชาเรียกว่ามีราคาจริตคำว่าจริตแปลว่าจิตเที่ยวไปราคะเนื่องในความสวยงามถ้าจะถามว่าการจัดบ้านให้เรียบแต่งการให้เรียบทำพื้นที่สะอาดทำร่างกายสะอาดทำวัตถุสะอาดเป็นบาปหรือเป็นบุญอันนี้ทำไมก็ต้องขอตอบ ว่าการทําความดีเป็นบุญเพราะบุญแปลว่าความดีจัดบ้านสะอาดทําให้จิตใจสบายใจใสะอาดไปด้วยใจเครื่องแต่งกายให้สะอาดใจก็สะอาดไปด้วยใจไม่สกปรก่าใจสบายการทำจริยาให้เรียบร้อยเป็นความดีเพราะทำจิตใจให้เป็นสุขคนที้ว่ามองเห็นก็มีความสุขอย่างนี้เป็นความดี แต่ว่าแต่จะถามว่าถ้าเป็นความดีแล้วทาไมองค์สมเด็จพระจิตรสีทจ่เรียกวราคาจริตต้องหาทางตัดกันอันนี้ก็ต้องถวายพระพรว่ายังเรื่องอยู่ในฐานะปุถุชนคนธรรมดาเรื่องความสะอาดนี้แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงใช้และมีการบังคับให้รรดรพิสุทธิสมทัหลายปฏิบัติให้เคร่งครัด ถ้าพระองค์ใดไม่มีความสะอาดลอยให้เล็บมือมีขี้เล็บนิดเดียวเท่านั้นองค์สมเด็จพระทรงทันก็ทรงปรับเป็นโทษอันนี้จะมองเห็นว่าองค์สมเด็จพระสมมาสมเ็จัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ทรงต้องการความสะอาดแต่ความสะอาดในที่นี้องค์สมเด็จพระจินรรส์สีทรงตัดเพื่ออนามัใหม่เท่านั้นไม่ใช่มีความผูกพัน สำหรับบุคคลที่เป็นปุุ้ชนคนธรรมดามีความผูกพันมากเกินไปหมายความมีความพอใจในความสะอาดมากเกินไปถ้าร่างกายไม่สะอาดทุกสิ่งทุกอย่างไม่สะอาดก็รู้สึกว่าจะมีความไม่สบายใจความไม่สบายใจเกิดขึ้นเป็นปันจจัยของความทุกข์ฉะนั้นต้องวางอารมณ์เสีย ทำใจให้สบายว่าส่วนใดที่จะรักษาความสะอาดได้ดีก็ทำถ้าทรงความสะอาดได้ดีไม่ได้มันจะไม่สะอาดก็จำที่ต้องปล่อยมันถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานี่เป็นนั้นว่ากำลังของปุตุชนคธนธรรมดาคนหนาแน่นไปดุกิเลสองสมเด็จพระพุทธมโลคกิเชษไม่ได้ค่ายคันว่าจะต้องตัดกายกตานุสติ ไม่เห็นว่าร่างกายเป็นของสกปรกจนกระทั่งไม่ยึดถือเอาเลยหรือว่าพิจารณาให้ร่างกายเป็นอาสุกจนกระทั่งไม่ยึดถือเอาเลยแม่แต่นนเพียงว่าให้ยับยังมีความรู้สึกไปบ้างในบางขณะว่าเวลานี้เรามีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายเป็นของไม่สะอาด ร่างกายของบุคคลอื่นก็เป็นของมาาไม่สะอาดไม่ไม่ควรที่จะมามัวเมาในร่างกายของตัวและร่างกายของบุคคลอื่นแล่ด้ว่าเวลาที่ไม่ได้คุมอารมณ์เช่นนี้บางครั้งก็ทํากามารมณ์หรือทําเป็นปกติบางดีไม่ดีก็ทํากามเมสุมมชา้าจานไปเลยนี่สําหรับผู้ชานโลกีนี่ก้าวกขมาสู่อารมณ์ของชานโลกกตระ ถ้ามีอารมณ์เป็นประสงดาบันในด้านกายยกตานนสติอสุภกรรมฐานก็ยังไม่มีความหมายยังมีกำลังอ่อนมากหรือเกือบจะไม่มีเลยเพราะว่าพระสงดาบันก็ยังมีการแต่งงานมีสามีมีพัญยามีลกูกมีเต้าดูตัวอย่างนาวิสาขากับพัญญาของพรามกโกโกตมิตร หญิงั้งสองคนนี่เป็นประสูดาบันมาตั้งแต่อายุเจ็ดปี <c oughs> แต่ั้งสองคนก็มีสามีมีมบุตรมีทิดาเหมือนกันเป็นอนันเรื่องกามารมยังเต็มอยู่สำหรับประสูดาบันและก็ยังมีความรักสวยรักงามแต่คนที่ไม่รักสวยรักงามเขาก็ไม่แต่งงานแล้ว ยังนางวิสายขาก็มีเครื่องประดับราคาถึงสิบหกโคตอย่างนี้เป็นต้นถ้าสร้างวิหารในองค์สมเด็จพระทศพลผ้าแต่ละผืนหญิงผู้เป็นเพื่อนมีผ้าอยู่ผืนหนึ่งราคาห้าแสนก็หาปณะนะปูลงไปไม่ได้เพราะผ้าในกุฏินั้นแต่ละผืนราคามากกว่าน,นั้นของที่จัดถวายก็จัดประเป็นของเลือดทุกอย่าง ต้องสวยทุกอย่างต้องดีทุกอย่างนี่สแสดงว่าพระโสดาบันก็ยังมีการมราคะยังมีราคะจริตเต็มตัวยังไม่ยับยัง้งต่อกั้นตัดสินไว้ได้ด้วยการมเมสุมิชาจารย์อ้านาจสิงกันไม่ทำการมเมสุมิชาจารย์เท่านั้นความรักสวยรักงามการวางในร่างกายยังไม่ได้วางเลย นี่ต่อไปเข้าถึงพระสกิทาคามีในตอนนี้ตามกระแสพระสัทธรมเทศนาขององค์สมเด็จพระจินส,สีทรงตัดว่าพระสกิทาคามีก็ละสังโยชน์ดได้เท่าพระโสดาบันคือสกายทติธิสกายทติฐิก็มาโสดากับสทาคายังไม่เห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มีความรู้สึกเบาๆที่เร่งกล่าวว่าพระโสดากศิทาคาเป็นด้านอาทิศีนจิตสศิขา <c oughs> เป็นผู้มีศีลดีเท่านั้นยังไม่ถึงอาทิจิตสิกขาฉะนั้นในด้านกายกในด้านกายกตาสก,กายยทิฏฐิจึงพิจรารณาเห็นแต่เพียงว่าร่างกายมันจะต้องตายเป็นปกติเราไม่สามารถจะยับยั้งมันไว้ได้ แต่ว่าก็ยังเห็นว่าร่างกายเป็นของเป็นเรากองของเราอยู่เพียงรู้ตัวดีกว่าปุถุชนคนผู้หนาแน,น่นไปท้วกิเลสที่ไม่เคยคิดว่าตัวจะต้องตายมีความมีความเมาในร่างกายเป็นปกติคิดว่าตนจะทรงอยู่นี่ถ้าพิจารณาตามกระแสประสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมครู จะมีความรู้สึกว่าพระโสดาบันยังปกติในด้านกามารมพระราคะจริต <c oughs> ในรื่องความรักสวยรักงามยังไม่ถอนตัวแต่ได้ว่าไม่เผลอไม่ละเมิดศีลในด้านการมาสีสมาชิาจาย์เท่านั้นมาถึงพระสีธาคามีท่านบอกว่าทำโลภความโลภ ทำโทสะความโกรธทำโทสโมหะความหลงให้เบาบางหลงยังไม่ได้บอกว่าตัดกามราคะหรือตัดความรักสวยรักงามนี่เป็นอนวุวาท่าถึงพระสกิทาคามีก็ทรงความดีเท่าพระสดาบันแต่ว่ากำลังน้ำใจของพระสกิทาคามีนั้น เต็มเปี่ยมไปด้วยพรมวิหารสีมีความเมตตาปราณีกับ,บคุคคลสัตว์ผู้มีความลำบากบริจาคทานเป็นการสงเคราะห์อยู่เป็นปกติถ้าสิ่งใดไม่เกินวิสัยที่ตนจะให้ได้ก็เต็มบริการสงเคราะห์คนใดที่มุ่งการสงเคราะห์บุคคลอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน นั่นชื่อว่าเป็นผู้บรรเทาความโลภได้เป็นอย่างมากเป็นอาการของพระสิธาคามีตอนนี้มาในด้านของความกโกรธพระสิธาคามีก็ยังมีความกโกรธแต่ได้ว่ามีการให้อภัยแก่บุคคลผู้ทําผิดไปจัดเปอภัยทาน ทั้งนี้เว้นไว้แต่ว่าสิ่งใดที่เป็นไปตามระเบียบตามวินัยตามกฎหมายตามกฎข้อบังคับที่วางไว้จะให้อาภัยไม่ได้ต้องทําตามแบบจำบับทุกส่วนสัตว์เพราะอะไรเพราะว่าท่านผู้นี้เป็นพระเดียรเจ้าทรงเคารพในระเบียบวินัยเป็นอย่างมากไม่ทําลายระเบียบวินัยตอนนี้ว่ากันถึงด้าน ความหลงพระอนาคามีก็ทําจิตให้มั่นคงในเรียกว่ากายสกายกตานุสติสกายติธิที่เจรณายมา่อรางกายนี้นอกจากจะตายแล้วมันมีสภาพไม่เที่ยงอยู่ก็มีความรู้สึกเล็กน้อยคําว่าไม่เที่ยงเห็นบ้างแล้วก็ไม่เห็นบ้าง ยังทำใจไม่แน่นอนไม่ทรงอารมณ์เป็นเอกะกะตาอารมณ์นักแต่มีความไม่ประมาทในชีวิตจริงขึ้นก็คิดว่าความตายอาจจะมีกับเราในวันนี้ก็ได้จิตใจใกล้มีความรู้สึกใกล้กับโมรณานุสติมากขึ้นเป็นอารมณ์มากขึ้นนีความไม่ประมาทจึงมีคิดว่าถ้าจะตายชาตินี้ถ้าเกิดไปชาติหน้าใหม่ถ้าจะต้องเกิดก็ขอเป็นคนรวย จะรวยได้ก็เพราะการให้ทานตัดโล,โลภะค,ความโลภไปบ้างตามสมควรคนที่ให้ทานได้ฉันได้ว่าคนมีคนนั้นมีความโลภน้อยนี่เปรียการหนึ่งก็ต้องการมีความสุขมีความสํหรัญในสมัยที่จะเกิดขึ้นใหม่มีร่างกายรูปร่างหน้าตาสสวยมีปัญญาสมบูรณ์บริบูรณ์จึงได้มีทรงพม,มีอาหารสี่และมีอภัยทานเป็นปกติ จิตใจเป็นสุขเมื่อจิตใจเป็นสุขร่างกายก็เป็นสุขถ้าอรมณ์ในชาตินี้เป็นสุขอารมณ์ในในชาติหน้าในการเกิดใหม่ก็เป็นสุขเพราะเป็นจิตดวงเดิมนี่ดน้านโมหะความหลงท่านตัดใจตรงเพื่อความไม่ประมาทในชีวิตนี่จะเห็นว่าองค์สมเด็จพระธรรมสามมิตร ก็ทรงรับรองว่าพระสกิทาคามีนี้ยังไม่สามารถทำลายราคาจะจริตลงไปได้นี่ที่อาตมาเคยเขียนไว้ในหนังสือก็ดีอธิบายไว้ก็ดีว่าทุกคนในตัดใจทำลายราคาจะจริตให้หมดแนตะ่อันดับต้นนั้นผิดอาตมาขอยอมรับว่าเป็นการผิดพลาดที่ไม่ครในแกการให้อาภายัย เพราะว่าการพูดไปไม่ได้คิดถึงกำลังใจของบุคคลอื่นคิดถึงกําลังใจของตอนเองเป็นสําคัญคิดว่าตนทําแบบไหนได้คนอื่นจะทําแบบนั้นได้ลืมคิดไปว่าจริตของบุคคลจริยาของบุคคลกําลังใจของบุคคลย่อมไม่สม่ําเสมอกันไม่ได้เอาพระธรรมคำสังส่งสอนองค์สมเด็จพระทรงทันตามลำดับมาพูดในแก่บรรดาพุทธบริษัทฟั้าง ดนั้นการที่พระมหาพิษทรงติงมาจึงจัดว่าเป็นประโยชน์ใหญ่นี่ก้าวต่อไปของบุคคลที่จะทำลายราคาจริตได้ขาดอันนี้องค์สมเด็จพระบระมโลกกน,น่ายกล่าวถึงพระอนาคามีสำหรับพระอนาคามีนี่ตัดได้ขาดแน่แต่ว่าถ้าพระมหาพิทจะสงสัย เมื่อตอนต้นกําลังใจยังไม่ดีตัไ่ไปขาดจะมาขาดกันได้ยังไงในตอนนี้อาตมาก็ต้องขอถาวายพระพรว่าถ้าจะทบทวนกําลังใจไปตั้งแต่ต้นจนทั้งถึงอนาคามีจะเห็นว่ามีความเข้มแข็งของกําลังใจมากขึ้นตามลําดับเพราะในลาดับแรกคนเราที่เป็นปุถุชนคนธรรมดาผู้หนานั่นไปด้วยกิเลส คนประเภทนี้เป็นคนที่มีความใจร้ายคือมีความโหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติโหดร้ายนะะั่นคสินงข้อที่หนึ่งทำลายสิงข้อปานามือไวได้แก่การลักการขโมยแย่งจริงวิ่งราวเป็นต้นคดรโกงเขาใจเร็วก็หมายถึงว่าระมิดในกาอารมณ์ไม่ได้การมมสุเมชาจา์พูดปด เป็นปกติชอบพูดความได้เป็นจริงหมดสติเอาน้ำเมาเข้ามาย้อมใจไว้เสมอคือกินเข้าไปแดงกายใจมันก็ประมาทนี่คนที่ปเป็นปุตุชนบุหนาแน่นไปด้วยกิเลสเด้สดได้ทรงความชั่วห้าประการครบถ้วนบางคนจะดีขึ้นมาบ้างก็เว้นได้บางขอ้อแต่บางท่านบอกว่า ทำประเมิดเพียงแค่บางข้อสองข้อเท่านั้นข้ออื่นไม่ทำแต่บางทีก็เชื่อไม่ได้เหมือนกันถ้ายังไม่ได้สัมผัสสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นมาจะคิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเราสามารถจะเว้นได้มันก็ไม่ถูกนี่เป็นอันว่ากำลังใจของคนที่เป็นปุถตุชนสร้างความชั่วห้าประการได้ครบแล้วทำมากกว่านั้นก็ได้ แต่ต่อมามาควบคุมกำลังใจบ้างเล็กๆในน้อยในกำลังของฌานก็เป็นคนมีสินดีบ้างมีสินชั่วบ้างคำว่าสินชั่วก็หมายถึงว่าสินขาดพอจิตใจก้าวเข้ามาถึงพระเป็นประสดาบันคราวนี้ความมั่นคงของ,งจิตเกิดขึ้นคือหนึ่งมีความเคารพในพระพุทธเจ้ามั่นคงสองเคารพในพระธรรม สามเคารพในพระอรียสงสี่มีศินห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์หมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ถ้เสรามอีกนิดก็ต้องมีพรมีหันพระมิหันสี่เป็นปกติแล้วก็มีหิริโลตะปะเป็นปกตินี่เป็นอันว่าสำหรับพรมีหันสี่ก็เป็นอย่างแบบเบาๆ พระโซดาบันจะเนว่ามีจิตเข้มแข็งกว่าบรรดาปุถุชนคนหนานแน่นไปด้วยกิเลสมากต่อมาถ้าก้าวไปถึงพระสีทาคามีก็ทำลายความโลภพฤ่ิการจาคะตามที่พระมหาปุิุชเคยพิจารณาเคยวินิจฉัยมาให้โสให้ทราบว่าใช้คำว่าละสลละหรือว่าละ เพื่อความสุขของบคงคลอื่นถ้ามันละจริงๆต้องเป็นอรหันอัตมาขอใช้คำว่าสละไม่ใช่เสียสละเสียสละตามที่พระมหาบพิตรวิจิใช้มาบอกว่าเป็นเรื่องของปุถุชนนี้อัตมาเห็นชอบด้วยแต่สาหรับพระสกิทาคามีนิใช้คําว่าสละสละอย่างชนิดไม่มีเยื่อใหญ่อะไรนะักแต่ต้องดึง อารม์ใคร่ยังมีอยู่ในทรัพย์สินเป็นการผ่อนปลนความโลภให้หมดไปและมีกำลังใจในด้านพรม,มีหารสีสูงขึ้นละเอียดขึ้นจนเป็นอภััยานหรือว่าโกรธแต่ให้อภัยได้เป็นของมันของเป็นของหนักไม่ใช่ง่ายนักและความหลงคลายตัวคิดถึงความตายทีเข้ามา อารมณ์ที่จะทรงได้อย่างนี้นั่นก็ต้องแสดงว่ามีความเข้มข้นของจิตมากไม่ใช่เล็กน้อยมีความเข้มข้นจัดนี่ตอนที่จะก้าวเข้าไปสู่ขึ้พระอนาคามีจึงเป็นของไม่ยากการที่จะทรงอารมณ์ทำลายราคาจริตถินว่าร่างกายสวยวัตถุท่าสวยให้หมดไป ทำความรู้สึกในเพศเ้สินไปอันนี้จริงเป็นของไม่ยากเพราะว่าเป็นการก้าวมาตามลำดับเวลาหลยนิดน้อยแต่มาก็ขอสรุปเป็นอนวุวาสรับราคาจริตขอพระมาฮาบอกพิบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังในโปรดทราบพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้พิจารณาไม,ไม่ใช่ไม่ใช่กรรมฐานภาวนา พิจารณาหาความจริงในร่างกายของตนในร่างกายเขา,าคนอื่นพยายามหาความสขบลกให้พบถ้ายังไม่พบก็สัสนดนงว่าอารมณ์ยังมืดอยู่ทั้งนี้เพราะว่าองค์สมเด็จพระบรมครูทรงยืนยันว่าทำส่วนใดที่องค์สมเด็จพระพักตรวันทรงตัดทำส่วนนั้นเป็นความจริงไม่ใช่คำเท็จ ให้ก็ต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจรารณากันว่าทำใดหนอแลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าร่างกายเป็นของสกปรกร่างกายเป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นตอนเป็นสัตว์เป็นส่วนไม่ใช่เป็นแท่งทิพย์ข้อนี้เป็นความจริงหรือไม่จริงใช้ปัญญาคลำหยิบผมลงมา ดูที่ผมกับเนื้อลักษณะมันเหมือนกันไหมถ้าไม่เหมือนผมปล่อยไว้นานๆสะอาดเท่อๆสกปรกก็จะเห็นเลยว่าเป็นของสกปรกและดูส่วนต่างๆของร่างกายเช่นอุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองสเสลต์น้ำลายเป็นต้นหรือว่าวัตถุธาตุต่างๆดอกไม้ที่มันวสวยสดงดงามไปหยิบไปจับเอามาตามท่าง,ท,าง,ท,างทิ้งไว้ เอาอคอลายออกมาจากต้นตัดมาแล้วไปวางไว้เฉยๆแล้วใส่แจกันไม่มีน้ําเพียงแค่ไม่สิ้นวันก็จะแปลแสดงอาการเหียวย่นความสุกปรกกลิ่นหอมจะหายไปอันนี้อาตมาพ่อขอถวายพระพรพระมาหาพระพิษแล้วก็ขอกล่าวกับบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านว่าการใช้อาสุปัสัญญาก็ดีกายจชกรตานุสติกรรมฐานก็ดี เป็นการทําลายราคะจริตนั้นก็ใช้ตามกําลังจิตของตนก็สามารถไม่สามารถจะระงับได้ทั้งวันก็ใช้เฉพาะเวลาเฉพาะสองสามานาทีต่อวาระให้จิตมีอารมณ์ชินเมื่อจิตมีอารมณ์ชินแล้วภายใน,นไม่ช้านานเท่าไหร่ก็สามารถจะทําลายได้ตามความประสงค์สําหรับราคะจริตนี้ก็ขอ,อยุติลงแต่เพียงเท่านี้